ดีลการค้าไทยสหรัฐเสี่ยงฆ่าข้าวโพดไทยทั้งระบบ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพด วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ GMO 3 ล้านตันกำลังจะบุกไทยกระทบกันทั้งระบบ รัฐบาลตกลงนำข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากสหรัฐประมาณ 3 ล้านตัน ซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นข้าวโพด GMO ราคาถูกกว่าไทย ฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วมันกระทบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนั่นเองครับ เราก็มาดูว่า 4 ปีนี้เป็นต้นไปข้าวโพด ชาวไร่ข้าวโพด ราคาจะตกทันที ขายยากรายได้หาย ร้านรับซื้อผู้รวบรวมปริมาณรับซื้อก็จะลดลงไป ร้านปุ๋ยยาในหมู่บ้านเกษตรกรซื้อของน้อยลง รายได้ก็จะหดตัวไปด้วยสำหรับ 4 ปีหน้านั้น และต่อๆไป ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยายอดขายจะตก บางรายอาจต้องลดคน รถเกี่ยว เครื่องปลูก เครื่องพ่น งานลด รายได้ไม่พอค่าผ่อนนั่นเอง ขนส่งท้องถิ่นระยะไกล ปริมาณก็คือจะขนลดลง รายได้ก็จะลดลงไปด้วย แรงงานคนรับจ้างในไร่งานหดย้ายออกนอกพื้นที่ สหกรณ์กับธนาคารในพื้นที่เกษตรกรก็จะให้กู้ยากขึ้น และจะทำให้ส่งหนี้ลำบากนั่นเองครับ 4 ระยะยาว โรงงานอาหารสัตว์อาจได้ของถูกในภาวะปกติ แต่เสี่ยงขาดทุนวัตถุดิบในยามวิกฤต เศรษฐกิจท้องถิ่น รายได้ไหลออกเหลื่อมล้ำสูงขึ้นชุมชนอ่อนแอสำหรับผู้บริโภคราคาปลายน้ำอาจถูกลง แต่ยังไม่มีคำตอบชัดเรื่องความปลอดภัยของ GMO นั่นเองครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องข้าวโพด แต่มันคือโครงสร้างเศรษฐกิจเกษตรของประเทศ ถ้ารับมือไม่ดีคนที่อยู่ในวงจรเกษตรก็จะเจ็บไปพร้อมกันนั่นเองครับ นี่คือเหตุผลต่างๆที่รัฐบาลได้ดีลการค้ากับสหรัฐนั่นเองครับ ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมรอรับมือกันเอาไว้นั่นเองครับว่าจะเป็นอย่างที่พูดนี้หรือไม่หรืออาจจะไม่เป็นอย่างไร เราก็อย่าเพิ่งวิตกกันนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังมีความคืบหน้าเช่นไรอย่างไร ผมก็จะมารายงานกับพี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ